บักไพ หมู่ขี้คุย มักข่มกู มักเอาชนะกูทุกเรื่อง มันสิเกิดอีหยังขึ้นวะถ้ามื้อนี้ มันฮู้ว่าเมียคนสวยของมัน ถูกกูล่อฟัน <laughs> โอ้ จะแม่นขยันเนาะไผ
ขยันตัว ไผสิขี้คร้านคือมึงเนาะบักสิง มือบ่เห็นหยังเหรียญตะไผ่กับไฮโล บ่ทำมาหากินอีหยังเลย มึงมานี่มึงสิมายืมเงินกูบ่ กูบ่ให้มึงยืมดอก งวดก่อนมึงได้คืนกูอยู่
เอาบักบ้าเนี่ย มึงคือมักดูถูกกูแท้ การพนออกการพนันเนี่ยกูเศร้าเล่นละเว้ย ถ้ามึงบ่เชื่อ มึงพนันกับกูก็ได้
เออ
โอ้ยบักบ้ากูเว้าเล่น คนเฮาเนี่ย มันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงนิสัยกันบ้าง คนกำลังสิเป็นพ่อคนเว้ย
ว้าว
ว่าแต่มึงเนี่ย มีน้ำยาคือกูบ่
มึงไหวยังก่อน มึงกำลังจะมีลูกวะ
เออ
ดีใจนะเพื่อน เออ ว่าแต่มึงมาหากูเนี่ย มึงมีธุระอีหยังวะ
เว้ย พอดีว่ากูสิมายืมหินลับมีดของมึงหินลับมีดกูมันหัก
บักสิง มึงนี่ก็มาผ่อนเรื่องยืมคู่เก่านะ ไปไปเอาน้ำเมียกูพุ่น
ฮะ ให้กูไปเอากับเมียมึง
เออมึงหูตึงสันวะไปเอาน้ำเมียกูพุ่น
เออ ขอบใจหลายๆเพี้ยนมึงบอกเองได้
เออ
ไอ้สิงห์มาหาไอ้ไผ่บ่จ๊ะไอ้ไผ่อยู่สวนหลังบ้านพูจ้า
พอดีอายไปหาบักไพมาแล้วล่ะบักไพมันบอกให้อายเนี่ยมาหาพลอย
มาหาพลอยมีเรื่องอย่างจ๊ะ
คือว่า บักไพมันบอกให้อายเนี่ย มาเอาพลอย
ฮะ ไอ้ไผ่นี่นะบอกให้ไอ้สิงห์มาเอาพลอย เป็นบ้าบ่เสื้อดอก
โอ้ยบ่ได้บ้าดอกถ้าพลอยบ่เชื่อ พลอยห้องไปถามมันเบิ่งก็ได้
ไอ้ไผ่ ไอ้ไผ่ให้ไอ้สิงห์มาเอาพลอยอีหลีบ่จ๊ะ
เออให้มันรอดภาษาหินนะ
เห็นบ่ล่ะอายบอกแล้วว่าอายบ่ได้ตัว
จะอายสองคนเล่นบ้าอย่างกันดอก มาตามมา พลอยขอถามยังแหน่ได้อยู่บ่ไอ้ไผ่ เจ้าเป็นบ้าบ่เพื่อให้คนอื่นมาเอาเมียเจ้าของ
เอียงพลอย พลอยบอกเอียง ผู้ใดเอาไผ
ก็เมื่อกี้ฮะเด ไอ้ไผ่บอกให้ไอ้สิงห์มาเอาพลอย
ฮะ มันบอกวางสั่นบ่ แล้วพลอยได้ให้มันบ่
ก็ให้ฮะเลยเนาะคำพลอยห้องถามไอ้ ไอ้ก็บอกว่าให้มันไปโลดคำภาษา
บักสิง ลอยเมียกูตี ได้ กูจะไปเอาคืน บักหาทางดักเอ้ย มันคำสีเบาเลยวะ
กรีนแมนของขวัญจากฟ้า คือสวนไร่นาเขียวสดสมใจ เสริมสร้างความแกร่งพยันอันตราย มีธาตุอาหารดูดซึมได้ง่าย กรีนแมนช่วยให้พืชงอกดินงาม กรีนแมนทนแดดทนฝน สร้างความอดทนถึงแห้งแล้งปานใด เพิ่มผลผลิตเพื่อนเกษตรชื่นใจ เรื่องผลข้างเคียงสบายใจได้ กรีนแมนปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอน
แร่ธาตุบำรุงดินกรีนแมนและนาโนเอนไซม์กรีนแมนพืชผลแข็งแรงโตไวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไร้ผลข้างเคียง
ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค